NBT สิบเอ็ด ทีวีอีสาน
การก่อสร้างถนนค่ะติดตามในเรื่องปากท้องของเฮาแน่
ครับ
หมูแพง
โอ้
ช่วงนี้หมูแพงค่ะแต่ว่ากระทรวงพาณิชย์บ่ได้นิ่งนอนใจกับจัดหมูพาณิชย์ราคาถูกมาบริการพี่น้องประชาชนค่ะซึ่งชาวจังหวัดศรีสะเกษตอนนี้ก็ตอบรับราคาหมูพาณิชย์ที่ ขายแค่สองชั่วโมงกับเบิดเกลี้ยงทุกแผงค่ะทุกเคียงเลยว่าสั่นไปติดตามข่าวนี้กันค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะจากการลงพื้นที่สอบถามราคาหมูแดงค่ะตามแผงขายหมูตามเคียงหมูที่ขายร่วมกับโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยเหลือประชาชนราคาหมูแดง จำหน่ายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ครับ
นี่ถือลงคือบ่ถึงสองร้อยละ
อื
ค่ะประชาชนนี่ก็สนใจไปจำนวนหลายค่ะบางเคียงบางแผงบ่ถึงชั่วโมงขายหมดเกลี้ยงไปเลยค่ะ
ม ครับ
ยอดปริมาณหมูที่เขาร่วมโครงการก็จะมีสี่สิบสองถึงหกสิบกิโลกรัมต่อแผง
ครับ
ต่อแผงเด้ต่อเจ้าเนี่ยเว้าภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าต่อเจ้าเจ้าหนึ่งร้านหนึ่ง
อืม ต่อหนึ่งร้านจั่งซี้ติ อ๋อต่อเจ้าหนึ่ง
อ่าอย่างเช่นนางรัชดาพรเพชรนาคนะคะเจ้าของเขียงหมูเจ๊แต่หมูสดนี่อยู่ตลาดสดเทศบาลหนึ่งอำเภอเมืองศรีสะเกษ
อ๋อ ครับ
เพิ่นก็เว้าสู่ฟังค่ะว่าเจ้าของนั้นสมัครเข้าร่วมโครงการมือละหกสิบกิโลกรัม ขายสองชั่วโมงนี่เบิดแล้วค่ะในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ ครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งนี่แหละเพิ่นต้องการใส่หมูเด้
แม่นครับ
เพื่อที่จะไปเฮ็ดกับข้าวขายให้กับลูกค้าก็จะซื้อประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัมต่อรายก็บ่หลาย เพราะว่าอย่างที่เพิ่นอยากได้หมูสดๆไปแต่ละมื้อนี่
อืม
บัดนี้ทางด้านนายชาญวิทย์พรหมสมุทรค่ะเจ้าของเขียงแม่โจ้หมูสดเนี่ยอยู่ตลาดสดกันทราภิรมย์อำเภอกันทราอ๋อขอไปค่ะตลาดสดกันทรารม
โอ้ ครับ
อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษก็บอกคือกันค่ะว่าแผงของเจ้าของนี่เขาร่วม โครงการ
แม่นครับ
มือนึงนี่เขาร่วมสี่สิบสองกิโลกรัมขายในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบ่เกินสองชั่วโมงกับเบิดคือกัน
แป๊บเดียวหมด
แมนค่ะลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือกันล่ะค่ะเป็นผู้ประกอบการขายอาหารตามสั่งเพิ่นก็มาสั่งเนื้อหมูไปขายซื้อเทื่อนึงก็บ่ได้ซื้อไปหลายบ่ไปกักตุนดอกแบบอยากได้สดๆใหม่ๆ
อืม ครับ อืม ครับ อืม
เพิ่นก็ยังรักษาคุณภาพอาหารของเพิ่นอยู่
แม่นครับ ช่วงแรก ๆ นี่ครับ ลูกค้าก็สิมาถามว่าแม่นร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการพาณิชย์บ่ เพราะว่าอยากได้หมูราคาที่บ่แพง เพราะว่าสิเอาไปประกอบอาหารตามสั่งครับ ก็พอได้กำไรแหน่ครับ แม่ค้าเลาบอกนะครับ
แม่น
ก็บ่ได้ลำบากปานใด พอได้พอกิน แต่ว่าที่สำคัญนี่แหละครับ
อืม
ก็บ่อยากปรับราคาขึ้นเดะครับพี่ เพราะว่าต่างก็ต่างคนต่างเดือดร้อน
คัน คันปรับนี่ก็สิขายได้น้อยลงเด้
ลูกค้าก็เดือดร้อน
ลูกค้าก็สิลดลงแม่น
เจ้าของร้านอาหารตามสั่งนี่เลาก็เดือดร้อน
ก็เดือดร้อน
ก็เอาพอดีพองามนี่ล่ะครับ
ค่ะ
ลูกค้าเลาเป็นตัวเลาที่มาถาม เลาเป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่งครับ ที่มาซื้อหมูก็ได้สะท้อนให้กับเจ้าของแผงหมูนี่ฟังว่า ขณะที่แผงหมูที่เป็น ร้านที่เขาร่วมโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยเหลือประชาชนนี่ครับ ราคาหมูแดงจำหน่ายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษครับก็มีทั้งหมดนี่แปดจุด
ค่ะ
ได้หาอำเภอก็ได้แก่อำเภอเมืองศรีสะเกษนี่สองจุดครับ อำเภอกันทรารมย์นี่สามจุด อำเภอขุนหาญหนึ่งจุด อำเภออุทุมพรพิสัยหนึ่งจุด อำเภอกันทรลักษณ์นี่หนึ่งจุด
ค่ะ
ประชาชนทุกคนนี่ก็เข้ามาซื้อกัน ไปฮอดวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมหกห้าหรือว่าสิ้นเดือนนี้
สิ้นเดือนนี้ ค่ะ เอาซอยๆกันไปค่ะ ต่างคนต่างพึ่งพากันเนาะ